ยินดีต้อนรับสู่ JT Channel ห้องสมุดเส้นทางสวรรค์ ตอนที่ 1641 ถึง 1642 คุณเป็นใคร JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง ฟึบ ทันทีที่พูดจบตราหยกอันหนึ่งก็ลอยออกจากฝ่ามือของเจียงฟังหัวโยมันลอยออกไปนอกหน้าต่างของคุมสมบัติครู่ต่อมาบริเวณโดยรอบก็พลันมีชีวิตรังสีเจิดจ้าเปล่งประกายครอบคลุมทั่วทั้งพื้นที่ ด้วยความสามารถในการหยั่งรู้ของเจียงฟังหัวโยเขาบอกได้ว่าทรัพย์สมบัติเหล่านี้เพิ่งถูกนำออกไปได้ไม่นานจากการคำนวณอันรวดเร็วเขาสรุปได้ว่าเจ้าหัวขโมยนั่นคงยังไม่ได้ออกจากคุมสมบัติ หากเขาปิดกั้นพื้นที่ทั้งหมดไว้ด้วยค่ายกลและตรวจตราทั่วทั้งคุมสมบัติอย่างถี่ถ้วนก็แน่ใจว่าจะต้องลากคอเจ้าหัวขโมยนั่นออกมาได้ หลังจากปิดกั้นทั่วทั้งบริเวณไว้แล้วทั้งคู่ก็เดินขึ้นไปชั้น3เมื่อเห็นว่าชั้น3ก็ว่างเปล่าเจียงฟังหัวโยขมวดคิ้วด้วยความหงุดหงิดเขาแน่นหน้าอกเสียจนรู้สึกเหมือนจะระเบิดได้ทุกขณะ สิ่งนี้คือความมั่งคั่งที่ตระกูลเจียงสั่งสมมาด้วยความยากลำบากตลอดหลายปีที่ผ่านมาหมอนั่นบังอาจขโมยทรัพย์สมบัติของพวกเขาไปหมด รอให้ฉันจับตัวแกได้ก่อนเถอะฉันสาบานเลยว่าฉันจะฉีกแกเป็นชิ้นๆจางเซเวียนระบายลมหายใจยาวจากนั้นก็ลุกขึ้นยืน เรียบร้อย เขาห่อหุ้มร่างของตัวเองไว้ด้วยพลังจิตวิญญาณ จากนั้นก็เดินไปที่แท่นหินซึ่งอยู่ใจกลางห้อง เป็นอย่างที่คาดไว้แรงกดดันจากแท่นหินนั้นลดต่ำลงจนถึงระดับที่เขารับมือได้ จางเซเวียนเดินหน้าไป 2-3 ก้าวและคว้าฉนวนที่ลอยอยู่เหนือแท่นหิน ฟึบ จางเซเวียนต้องประหลาดใจเมื่อพบว่ามือของเขาทะลุผ่านฉนวนไปคว้าได้แต่อากาศว่างเปล่า อะไรกันหมายความว่าฉนวนนี้เป็นของปลอมหรือจางเซเวียนถึงกับผงะ ด้วยแรงกดดันหนักหน่วงที่ฉนวนแผ่ออกมาเขาคิดว่ามันจะต้องเป็นของล้ำค่าที่อย่างน้อยก็อยู่ในระดับขั้นเดียวกับหินหมึกของนักปราชญ์โบราณจื้ออยู่แต่เขากลับไม่สามารถแตะต้องมันได้ หรือว่ามันคือภาพลวงตา ถ้าเขารู้ว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้จะไม่มีวันเสียเวลาไปกับการฝึกฝนวรยุทธ์และทำความเข้าใจแก่นสารของจิตวิญญาณเลย เขาเสียเวลาอยู่ที่นี่ตั้ง10 อึดใจแล้ว ขณะที่จางเซเวียนกำลังจะออกจากห้องด้วยความผิดหวังความคิดหนึ่งก็แวบเข้ามาเดี๋ยวก่อนของล้ำค่าชิ้นนี้มีชื่อว่าฉนวนของจิตวิญญาณไม่ใช่หรือว่าจะจับมันได้ก็ต้องใช้จิตวิญญาณเท่านั้น จางเซเวียนแน่ใจว่ารู้สึกได้ถึงแรงกดดันจากฉนวนที่พุ่งเข้าใส่จิตวิญญาณของเขามันไม่มีทางเป็นของปลอมไปได้ในเมื่อแรงกดดันเป็นของจริงก็ดูไม่สมเหตุสมผลหากจะคิดว่าของล้ำค่านั้นเป็นภาพลวงตาแต่เขาก็ยังไม่สามารถจับมันได้ด้วยมือเปล่า ในเมื่อเป็นแบบนั้นจะเป็นไปได้หรือไม่ว่าฉนวนนั้นเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้เหมือนกับจิตวิญญาณถ้าจะจับมันได้ก็ต้องใช้จิตวิญญาณต้นกำเนิดเพียงอย่างเดียว จางเซเวียนทรุดตัวลงนั่งกับพื้นและถอดจิตวิญญาณต้นกำเนิดออกจากหว่างคิ้วด้วยการโบกมือเขารู้สึกได้ถึงคลื่นความเย็นที่สั่นสะท้านไปทั่วจิตวิญญาณต้นกำเนิดของเขาขณะที่คว้าบางสิ่งที่จับต้องได้เอาไว้ จางเซเวียนรู้ทันทีว่าข้อสันนิษฐานของเขาถูกต้องในตาของเขาเบิกโพลงด้วยความตื่นเต้นเขารีบคว้าฉนวนนั้นและพยายามดึงมันออกมา ฟึบ จางเซเวียนเกือบล้มลงไปกองกับพื้นขณะที่พยายามทำแบบนั้น หนักจริงๆเขารีตาด้วยความประหลาดใจถึงฉนวนจะดูไม่ใหญ่โตนักแต่กลับหนักอึ้งราวกับภูเขาด้วยวรยุทธ์ของจิตวิญญาณขั้นการพักฟื้นภายในเขายังไม่อาจนำมันออกมาได้หากไม่ได้เตรียมพร้อม ขอดูหน่อยเถอะว่าจะหนักขนาดไหนจางเซเวียนคิดขณะสูดหายใจลึก เขารวบรวมพละกำลังและพยายามยกฉนวนอีกครั้ง ฉนวนค่อยๆลอยตัวสูงขึ้นเมื่อมีกระแสพลังจิตวิญญาณนับไม่ถ้วนล้อมรอบมันอยู่จากนั้นคุมสมบัติที่อยู่ใต้ฝ่าเท้าของเขาก็สั่นสะท้านไม่หยุดราวกับฉนวนนั้นทำหน้าที่ปกป้องทรัพย์สมบัติทั้งหมดที่อยู่ภายในอาคารหลังนี้เอาไว้และการนำฉนวนออกไปก็หมายถึงอาคารจะต้องพังทลาย แย่แล้วมีคนอยู่ชั้นบนสุด ที่ชั้นล่างเจียงฟังโหยรู้สึกได้ว่าคุมสมบัติทั้งหมดกำลังสั่นสะท้านสีหน้าของเขาเคร่งเครียดรู้ดีว่าไม่มีเวลาจะเสียแล้วจึงพรวดพราดขึ้นบันไดไป เก็บ รู้ดีว่าการสั่นสะท้านของขุมสมบัติจะต้องทำให้ผู้คนแห่กันมาการอยู่ตรงนี้ย่อมไม่ปลอดภัยอีกต่อไปจางเซเวียนจึงรีบเก็บฉนวนของจิตวิญญาณไว้ในแหวนเก็บสมบัติ แม้ขุมสมบัติจะสั่นสะท้านอย่างรุนแรงขณะที่เขานำฉนวนออกมาแต่ก็ไม่ได้พังทลายอย่างที่คิดไว้ จางเซเวียนถอนหายใจอย่างโล่งอกและดึงจิตวิญญาณต้นกำเนิดกลับเข้าร่างขณะที่กำลังจะกลับออกไปก็ได้ยินเสียงฝีเท้าดังอยู่ด้านล่างใครคนหนึ่งกำลังรีบขึ้นมา เร็วจังจางเซเวียนรีตาด้วยความระแวง เขาสะบัดมือจากนั้นก็บิดเบือนมิติรอบตัวทำให้ร่างของเขาหายวับไป ฟึบ พริบตาต่อมาเจียงฟังโหโยกับเจียงเฟยเฟียวก็พรวดพราดเข้ามาในห้อง เมื่อเห็นแท่นหินว่างเปล่าเจียงฟังโหโยแทบเสียสติเขารีบใช้การรับรู้จิตวิญญาณตรวจสอบพื้นที่โดยรอบทำให้ทั่วทั้งบริเวณหนักอึ้งเหมือนประหลอด ท่านพ่อ เป็นครั้งแรกที่เจียงเฟยเฟยได้เห็นท่านพ่อของเธอมีสีหน้าพรั่นพรึงขนาดนี้เธอตัวสั่นด้วยความหวาดกลัว ตรวจสอบให้ทั่วไอ้หัวขโมยนั่นคงยังไปได้ไม่ไกลหรอกเจียงฟังโหยัวสั่งการด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบ ได้เจียงเฟยเฟียวพยักหน้าและรีบลงบันไดไป ทันทีที่สาวน้อยจากไปเจียงฟังโหโยเดินไปที่แท่นหินและลูบผิวหน้าของมันอย่างแผ่วเบาดูเหมือนไม่อยากเชื่อว่าใครคนหนึ่งขโมยฉนวนของจิตวิญญาณไปแล้วจริงๆเขาคำรามอย่างโกรธเกรี้ยวไอ้สารเลวตัวไหนที่ทำแบบนี้ได้ หลังจากพูดจบเขาก็หันควับและจิ้มนิ้วพรวดเข้าไปที่มุมหนึ่งของห้องซึ่งว่างเปล่า จิ้งจอกเจ้าเล่ห์ เห็นนิ้วพุ่งสวนมายังทิศทางที่เขาอยู่จางเซเวียนไม่สามารถซ่อนตัวได้อีกต่อไปเขารีบกระโจนหลบ การที่เจียงฟังโหยัวจะมีพละกำลังทัดเทียมกับเซียนดาบชิงและคนอื่นๆก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่ที่สำคัญกว่านั้นเขามีพลังจิตวิญญาณที่เหนือกว่าใครๆด้วยอันที่จริงเจียงฟังโหยัวรับรู้ได้ถึงการปรากฏตัวของจางเซเวียนตั้งแต่ตอนที่ใช้การรับรู้จิตวิญญาณตรวจสอบเมื่อครู่นี้แล้วแต่เลือกที่จะทำเป็นไม่รู้อะไรเพื่อทำให้อีกฝ่ายไม่ทันระวังตัว ฟิววาวะ การโจมตีของเขามีพลังแผดเผาของนักรบระดับนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่นิ้วของเจียงฟังโหยัวทำลายปราการมิติของจางเซเวียนเมื่อรู้ตัวว่าคงหลบไม่ทันแน่จางเซเวียนขนลุกด้วยความประหลาดใจ เรียกพลัง รู้ดีว่าไม่มีทางเอาชีวิตรอดได้หากต้องเผชิญหน้าตัวต่อตัวกับเจียงฟังโหยัวจางเซเวียนจึงรีบเรียกพลังจากหยดเลือดของตระกูลจางภายในร่างของเขาทันที ในชั่วพริบตานั้นเวลาก็ดูจะช้าลง นิ้วที่เขามองตามแทบไม่ทันอยู่เมื่อครู่ดูเหมือนจะแข็งทื่ออยู่กลางอากาศและความเกรี้ยวกราดของอีกฝ่ายก็ปรากฏอยู่ตรงหน้าเขาอย่างชัดเจน เมื่อรู้สึกได้ถึงพละกำลังมหาศาลที่อยู่รอบตัวเส้นผมของจางเซเวียนถึงกับตั้งชันเขาแข็งแกร่งจริงๆขนาดเราใช้การเร่งเวลาแล้วก็ยังยื้อเวลาได้ไม่นาน ครั้งล่าสุดที่เขาเห็นเจียงฟังโหโยใบหน้าของอีกฝ่ายมีแต่รอยยิ้มใครจะไปคิดว่าเขาจะมีพละกำลังที่น่าสะพรึงขนาดนี้ โดยเฉพาะสำหรับแรงกดดันของจิตวิญญาณที่มีพละกำลังมหาศาลที่เขากำลังแผ่ออกมาขนาดเรียกพลังจากหยดเลือดของตระกูลจางมาแล้วแต่จางเซเวียนก็รู้ดีว่าเขาคงใช้พลังของมันได้ไม่นานนักในเวลาเดียวกันปราการของมิติที่เขามีอยู่ก็ไม่มีประโยชน์มากนักเช่นกัน เพราะเมื่อจิตวิญญาณทรงพลังมากก็สามารถกดข่มทั้งเวลาและมิติได้ ลงท้ายปัญหาก็คือระดับวรยุทธ์ที่อ่อนด้อยของเขาหากทั้งคู่มีวรยุทธ์ระดับเดียวกันจางเซเวียนก็คงสามารถยื้อเวลาได้สบายโดยที่เจียงฟังโหยัวไม่ทันรู้ตัว รู้ดีว่าตอนนี้เขาสู้กับเจียงฟังโหยัวไม่ได้จางเซเวียนจึงพุ่งพรวดออกจากห้องโดยไม่ลังเล แต่ยังไม่ทันจะไปได้ไกลศิลปะการใช้นิ้วมือของเจียงฟังโหยัวก็ทำลายการเร่งเวลาของจางเซเวียนก่อนที่ปราการมิติที่เขาสร้างไว้จะแตกกระจาย คลื่นความสั่นสะเทือนจากการแตกกระจายนั้นระเบิดออกไปทั่วทั้งบริเวณและกระแทกเข้ากับแผ่นหลังของจางเซเวียนเลือดเอ่อขึ้นมาในลำคอของเขาจางเซเวียนเกือบกระอักเลือดออกมา คุณมาจากตระกูลจางหรือตระกูลหลัวเจียงฟังโหยัวถามด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบ ก่อนหน้านี้ไอ้สารเลวนั่นซ่อนตัวอยู่ในปราการมิติแต่เมื่อรู้แล้วว่าที่ซ่อนของตัวเองถูกเปิดเผยก็รีบใช้พลังของเวลาเพื่อหลบหนี ด้วยเหตุนี้เขาจึงมองไม่เห็นหน้าตาของอีกฝ่าย ไม่น่าเชื่อว่าจะมีใครในโลกนี้ที่สำเร็จความเข้าใจทั้งแก่นสารของมิติและแก่นสารของเวลา หมอนี่เป็นใครกัน ฟืบ จางเซเวียนไม่สนใจคำถามของเจียงฟังโหยัวเขารีบพุ่งเข้าหาหน้าต่าง จะมีอะไรที่เขาควรทำเมื่อกอบโกยทรัพย์สมบัติของอีกฝ่ายไปหมดแล้วนอกจากหลบหนีจะนั่งรอให้อีกฝ่ายมาเสิร์ฟชาให้หรือไง เห็นไอ้หัวขโมยกำลังจะหลบหนีจากคุมสมบัติเจียงฟังหัวโยคำรามก้องแกคิดจะไปไหน ฟิววอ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  พลังจิตวิญญาณของเขาส่งคลื่นความสั่นสะเทือนออกมาและครอบคลุมทั่วทั้งคุมสมบัติไว้อย่างรวดเร็วเกิดเป็นปราการขนาดใหญ่ แต่ทันทีที่เจียงฟังหัวโยสร้างปราการเสร็จเสียงล้ำลึกที่บ่งบอกถึงความเป็นปฏิปักษ์ก็ดังก้อง ทำลายมันซะ จากนั้นปราการที่เจียงฟังหัวโยสร้างขึ้นจากพลังจิตวิญญาณก็แตกเป็นเสี่ยงๆนี่มันแก่นสารของจิตวิญญาณคะคุณเป็นใครเจียงฟังหัวโยถึงกับผงะ ตอนที่ 1642 เจียงฟังหัวโยสติแตก เท่านี้ก็น่าทึ่งพออยู่แล้วที่คนตรงหน้าเขาสำเร็จความเข้าใจทั้งแก่นสารแห่งมิติและแก่นสารของเวลาแต่ใครจะไปคิดว่าเขาจะสามารถทำความเข้าใจแก่นสารของจิตวิญญาณได้ด้วย ตลอดหลายหมื่นปีที่ผ่านมาแทบไม่มีใครเลยในสามตระกูลชั้นนำที่สำเร็จแก่นสารทั้งสามประการ แม้แต่เหล่านักปราชญ์โบราณก็ถือว่าการสำเร็จความเข้าใจในแก่นสารรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งถือเป็นความภาคภูมิใจสูงสุดของพวกเขาสามารถโอ้อวดกับเหล่านักปราชญ์โบราณรุ่นเดียวกันได้ แต่ด้วยวิธีการอะไรสักอย่างคนคนเดียวสามารถทำความเข้าใจแก่นสารได้หมดทั้งสามรูปแบบมันเป็นไปได้อย่างไร เขาเป็นปีศาจชนิดไหน ขณะที่เจียงฟังหัวโยกำลังตกตะลึงหัวขโมยอก็พังหน้าต่างคุมสมบัติออกไปพร้อมจะหลบหนี คุณคิดว่าผมจะปล่อยคุณไปหรือหลังจากที่คุณกอบโกยทรัพย์สมบัติของตระกูลเจียงจนหมดเกลี้ยงคุณดูผมผิดไปเสียแล้วล่ะ เจียงฟังหัวโยหน้าแดงก่ำด้วยโทสะเขากระทืบเท้าอย่างแรงและกระโจนออกทางหน้าต่างไป จากนั้นก็เงื้อมือขวาขึ้นและกวาดไปอย่างกราดเกรี้ยว ฟึบ กระแสพลังงานอันทรงพลังระเบิดออกมาด้วยความเร็วอันน่าทึ่งก่อเกิดเป็นกำแพงพลังงานที่สกัดกั้นหนทางหลบหนีเอาไว้ทั้งหมดในเวลาเดียวกันเจียงฟังหัวยัวก็เพิ่มความเข้มข้นของพลังจิตวิญญาณในมือของเขาเพื่อสร้างดาบอันคมกริบขึ้นมาและตวัดเข้าใส่ร่างของหัวขโมยอย่างแรง ควบ ด้วยความเข้มข้นของพลังจิตวิญญาณของเจียงฟังหัวโยดาบนั้นทะลุผ่านขีดจำกัดของมิติและเวลาพุ่งตรงเข้าใส่ลำคอของหัวขโมยแต่ขณะที่พลังจิตวิญญาณในรูปดาบกำลังจะแตะลำคอของหัวขโมยลำแสงจางๆก็สะท้อนออกจากร่างของหัวขโมยนั่นทำลายดาบได้อย่างง่ายดายทำให้เขาหลบหนีไปได้โดยไม่ได้รับบาดเจ็บ ประการคลื่นจิตวิญญาณคุณเป็นผู้พยากรณ์จิตวิญญาณหรือเจียงฟังหัวโยหัวใจกระตุกอีกครั้งขณะที่เกือบร่วงจากกลางอากาศ ความตกตะลึงที่เขาได้รับในวันนี้มากเกินกว่าที่เขาเคยเผชิญมาทั้งชีวิตเสียอีก ประการคลื่นจิตวิญญาณเป็นเทคนิคการต่อสู้เฉพาะของเหล่าผู้พยากรณ์จิตวิญญาณด้วยการใช้กระแสพลังจิตวิญญาณห่อหุ้มร่างไว้ผู้นั้นจะสามารถปัดป้องกันการโจมตีจิตวิญญาณได้เกือบทั้งหมด มันเป็นเทคนิคที่ผู้พยากรณ์จิตวิญญาณตัวจริงส่วนใหญ่ใช้กันแม้แต่เจียงฟังโหยูเองก็ยังไม่แข็งแกร่งพอที่จะสำแดงเทคนิคนั้น นอกจากสำเร็จความเข้าใจเรื่องแก่นสารของเวลามิติและจิตวิญญาณแล้วเจ้าหัวขโมยนั่นยังเป็นผู้พยากรณ์จิตวิญญาณด้วยหรือ ผู้เชี่ยวชาญที่เก่งกาจไร้เทียมทานขนาดนี้ปรากฏตัวบนทวีปแห่งปรมาจารย์ตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่เจียงฟังโหยัวก็รู้ว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมัวจังงังเขารีบสะบัดข้อมือแล้วธงรูปสามเหลี่ยมก็มาอยู่ในมือของเขาและพุ่งขึ้นสู่กลางอากาศ ของล้ำค่าระดับนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ธงจิตวิญญาณมืดดำมันเป็นของล้ำค่าที่หลอมโดยนักปราชญ์โบราณคนหนึ่งของตระกูลเจียงเจียงฟังโหยัวด้วยธงผืนนี้มาราว100 ปีแล้วและเขาก็ใช้พลังจิตวิญญาณบ่มเพาะมันทุกวันยิ่งไปกว่านั้นเขายังไม่เคยใช้มันอีกเลยนับตั้งแต่การต่อสู้ครั้งใหญ่เมื่อ80 ปีก่อน พูดอีกอย่างก็คือธงจิตวิญญาณมืดดำผืนนี้ได้รับการบ่มเพาะจากพลังจิตวิญญาณมา80 ปีแล้ว เมื่อเปิดใช้งานธงจิตวิญญาณมืดดำพลังจิตวิญญาณมหาศาลก็แผ่ซ่านออกมาโดยรอบทำให้ใครก็ตามที่อยู่ในอาณาเขตของมันไม่อาจหลบหนีได้ รังสีอันโหดร้ายพุ่งขึ้นสู่กลางอากาศราวกับอุณหภูมิโดยรอบบริเวณตระกูลเจียงตกฮวบอย่างกระทันหันแม้แต่นักรบระดับเซียนที่มีความทนทานต่อความร้อนและความเย็นระดับหนึ่งก็ยังรู้สึกเหมือนกับว่าความเย็นเยือกนั้นซึมซาบเข้าสู่จิตวิญญาณของพวกเขาทำให้ตัวสั่นไม่หยุด พลังจิตวิญญาณที่ธงจิตวิญญาณมืดดำแผ่ออกมานั้นมีเจตนาโหดเหี้ยมผู้ที่มีวรยุทธ์อ่อนด้อยกว่าก็จะต้องลงเอยด้วยการหมดสภาพหรือพิการไปเพราะการโจมตีอันโหดร้ายของธงผืนนี้หรือต่อให้ผู้ที่มีวรยุทธ์สูงกว่าก็ยังเกิดอาการเวียนหัวทำให้ปฏิกิริยาตอบโต้ของพวกเขามีความเร็วลดลงเกิดเป็นจุดอ่อนให้ฝ่ายตรงข้ามเล่นงานได้ เมื่อหลายปีก่อนประมาจารย์หยางได้ทำการดวลฉันมิตรกับเจียงฟังโหยุเขาถูกธงจิตวิญญาณมืดดำผืนนี้เล่นงานและเกือบจะได้รับบาดเจ็บสาหัส ด้วยประสิทธิภาพของธงร่างของหัวขมยอนั่นหยุดชะงักไปอย่างกระทันหันราวกับมดที่ถูกขังไว้ในก้อนน้ำแข็งไม่อาจหลบหนีได้แม้ว่าจะพยายามดิ้นรนแค่ไหนก็ตาม เมื่อเห็นว่าเขาสกัดกั้นการหลบหนีของหัวขโมยได้แล้วเจียงฟังโหยุถอนหายใจอย่างโล่งอกคุณอาจเป็นผู้พยากรณ์จิตวิญญาณตัวจริงแต่วรยุทธ์ของคุณยังอ่อนได้เกินไปเทียบชั้นกับประสิทธิภาพของธงจิตวิญญาณมืดดำไม่ได้หรอก ขณะที่เขากำลังจะเข้าถึงตัวหัวขโมยเพื่อดูหน้าตาของหมอนั่นให้ชัดๆก็พลันรู้สึกว่าธงที่อยู่กลางอากาศสั่นสะท้านไม่หยุดเขาต้องประหลาดใจเมื่อพบว่าดูเหมือนธงจิตวิญญาณมืดดำจะสูญเสียการควบคุม พลังจิตวิญญาณที่สั่งสมมาตลอด 80 ปีดูเหมือนจะกดทับหัวขโมยไว้แต่ไม่ช้าพลังงานหมุนวนขนาดใหญ่ก็ก่อตัวขึ้น ค่ะเขากำลังซึมซับพลังจิตวิญญาณของธงจิตวิญญาณมืดดำหรือแย่แล้วเจียงฟังโหโยหน้าซีดเพื่อเขาแทบลมจับ ธงจิตวิญญาณมืดดำเป็นหนึ่งในของล้ำค่าที่มีอานุภาพแข็งแกร่งที่สุดของตระกูลเจียงแต่ไม่เพียงคุณจะไม่จังงังกับการโจมตีของมันยังถึงกับซึมซับพลังจิตวิญญาณจากมันด้วย คุณมันปีศาจเปิดเผยตัวออกมาเดี๋ยวนี้นะ เจียงฟังโหโยหน้าดำคร่ำเครียดเขาจับผืนธงไว้แล้วชี้ไปที่ร่างของหัวขโมยแกไอ้สารเลวไม่มีทางที่ฉันจะปล่อยให้แกทำแบบอนนั้นหรอกตายซะ ธงจิตวิญญาณมืดดำไม่ได้มีความสามารถเพียงแค่โจมตีจิตวิญญาณแต่ยังมีประสิทธิภาพการต่อสู้อันไร้เทียมทานด้วยภายใต้พละกำลังของมัน แม้แต่นักรบระดับนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ขั้นสองร่างอันทรงเกียรติก็ยังพ่ายแพ้อย่างราบคาบ ฟิววาววะ ธงจิตวิญญาณมืดดำพุ่งเข้าใส่ร่างของหัวขโมยด้วยความเร็วสูงสุดเจียงฟังหัวโยคิดว่าคราวนี้เขาคงเล่นงานอีกฝ่ายได้เสียที แต่แล้วก็ต้องชะงักเมื่อหัวขโมยยกมือขึ้นแต่ธงเบาๆจากนั้น ธงจิตวิญญาณมืดดำก็เริ่มหมุนวนอย่างรื่นเริงบันเทิงใจรอบตัวหัวขโมยนั่นเกิดเสียงหวีดหวิวด้วยความดีใจดังออกมาจากร่างของมันราวกับแสดงความยินดีที่ได้กลับมาเจอกับท่านพ่อที่ห่างหายกันไปนาน ปัง เจียงฟังโหโยหน้าซีดเพือดเขากระอักเลือดออกมากองใหญ่ด้วยความพรั่นพรึงเขารู้สึกเหมือนสายสัมพันธ์ระหว่างตัวเขากับธงจิตวิญญาณมืดดำถูกตัดจนขาดสะบั้น คะคุณทำให้ธงจิตวิญญาณมืดดำของผมยอมจำนนได้เจียงฟังโหโยแทบปล่อยโฮออกมา การที่คุณจะขโมยพลังจิตวิญญาณที่อยู่ในธงไปก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่ถึงกับทำให้มันยอมจำนนได้ในชั่วพริบตา นี่มันเกิดอะไรขึ้นเราอยู่ที่ไหนเราเป็นใคร เจียงฟังโหโยบอบช้ำเสียจนเริ่มจะสงสัยว่าตัวเองมีชีวิตอยู่ทำไม นั่นเป็นของล้ำค่าที่เขาใช้เวลากว่า100 ปีในการบ่มเพาะมันแต่มันกลับทอนยศเขาไปหาเจ้านายคนใหม่โดยไม่ต้องไตร่ตรองเลย ราวกับการอุ้มชูดูแลที่เขาทำมาเนิ่นนานตองสูญเปล่าการทอนยศครั้งนี้เหมือนกริชที่แทงลึกเข้าสู่หัวใจของเขา ฟืบ หลังจากทำให้ธงจิตวิญญาณมืดดำยอมจำนนได้แล้วไอ้หัวขโมยก็รีบเก็บธงเข้าไปในแหวนเก็บสมบัติก่อนจะหลบหนีต่อไป นั่นมันไอ้หัวขโมยที่กวาดข้าวของไปจากคุมสมบัติของเราใช่ไหมมันคิดจะไปไหน ถ้าฉันปล่อยให้แกหนีรอดไปได้หลักก็จะไม่ใช้แซ่เจียงอีกต่อไป การปะทะระหว่างเจียงฟังหัวโยกับหัวขโมยก่อให้เกิดความอึกทึกครึกโครมและเรียกเหล่าสมาชิกตระกูลเจียงออกมาผู้อาวุโสหลายสิบคนของตระกูลเจียงบินมาตีวงล้อมบริเวณนั้นไว้ปิดทางหลบหนีของหัวขโมยอ เมื่อเห็นว่ากำลังเสริมมาแล้วเจียงฟังหัวโยถอนหายใจเฮือกใหญ่เขาหยิบตราหยกอันหนึ่งออกมาแล้วโยนมันขึ้นไปกลางอากาศด้วยสีหน้าเคืองแค้น วิง ทันทีที่ตราหยกนั้นปรากฏค่ายกลที่อยู่ล้อมรอบตระกูลเจียงก็ถูกเปิดใช้งานพลังงานมหาศาลครอบคลุมทั่วทั้งบริเวณไว้อย่างรวดเร็ว ค่ายกลอารักขาของตระกูลเจียงถูกเปิดใช้งานแล้ว เจียงฟังโหโยรีตาและชี้นิ้วไปที่ตราหยกก่อนจะสั่งการสกัดกั้น วิง ท่ามกลางแสงเจิดจ้ากระแสพลังงานก็ครอบคลุมไปทั่ว มันไม่ใช่เพียงแค่ศิลปะการควบคุมมิติหรือจิตวิญญาณแต่เป็นการสะสมพลังงานตั้งต้นที่ยังไม่ได้ผ่านการขัดเกลา ไม่มีจุดอ่อนใดๆในพลังงานมหาศาลที่มารวมตัวกันนี้หากใครติดกับก็ไม่มีทางหนีรอดไปได้ ดูเหมือนจะรู้ถึงประสิทธิภาพอันน่าสะพรึงของการรวมตัวกันของพลังงานไอ้หัวขโมยถอยกรูดด้วยความหวาดกลัวถึงกับสะดุดระหว่างที่กำลังล่าถอย แต่ทันใดนั้นพลังงานที่สะสมไว้เป็นจำนวนมหาศาลก็ระเบิดออกเกิดคลื่นความสั่นสะเทือนกวาดไปทั่วบริเวณก่อนทุกอย่างจะหายวับไป ค่ายกลหยุดทำงานเจียงฟังโหยัวถึงกับอึ้ง ในตอนนั้นเขารู้สึกเหมือนกับมีอสูรจากสวรรค์สักหมื่นตัวเหยียบย่ำอยู่ในหัวสมองของเขา ด้วยวิธีการอะไรสักอย่างไอ้หัวขโมยดูเหมือนจะมีความสามารถลึกลับที่สามารถเอาชนะทุกอย่างที่เขาโยนใส่ ไอ้น้องชายในโลกนี้มีอะไรบ้างที่คุณทำไม่ได้ โชคร้ายที่เรื่องยังไม่จบเพียงเท่านั้น ยังไม่ทันที่เจียงฟังโหยัวจะหายตกตะลึงไอ้หัวขโมยก็โบกมือแล้วตราหยกก็ลอยละลิ้วไปหาเขา ฟึบ ตราหยกนั้นร่อนลงบนฝ่ามือของหัวขโมยและด้วยการแตะเบาๆเสียงฮัมอย่างตื่นเต้นกลางออกมาจากตราหยก มันยอมจำนนแล้วเช่นกัน ปัง เจียงฟังโหโยกระอักเลือดออกมาอีกครั้งขณะที่มองเห็นทุกอย่างมืดดำไปหมด เขาไม่รู้ว่าร่างกายอันแก่ชราของตัวเองจะทนรับความบอบช้ำได้แค่ไหนก่อนที่จะแตกสลาย คุณจะช่วยหยุดขโมยข้าวของของผมเสียทีได้ไหม ทำให้ธงจิตวิญญาณมืดดำและตราสัญลักษณ์หัวหน้าตระกูลของผมยอมจำนนได้มันเป็นของผมนะไม่ใช่ของคุณ คุณทำให้พวกมันยอมจำนนได้อย่างไร ดูผมตอนนี้สิอย่างกับผมเป็นคนนอกอย่างนั้นแหละ เห็นท่านพ่อตกอยู่ในสภาพย่ำแย่เจียงเฟยเฟยรีบเข้ามาด้วยความกังวลท่านพ่อ แต่เจียงฟังโหยูรีบยับยั้งเธอไว้ด้วยเสียงตวาดอย่าเข้ามาระวังตัวด้วยอย่าปล่อยให้หมอนั่นทำให้เจ้ายอมจำนนได้ ในเมื่อไอ้หัวขโมยทำให้ธงจิตวิญญาณมืดดำตราสัญลักษณ์หัวหน้าตระกูลและแม้แต่ค่ายกลอารักขายอมจำนนได้เขาก็กลัวว่าอีกฝ่ายจะทำให้ลูกสาวของเขายอมจำนนเช่นกันหากเธอเข้าไปใกล้ อันที่จริงเขาคิดไปกระทั่งว่าหมอนั่นอาจทำให้ตัวเขาเองยอมจำนนได้ด้วยซ้ำถ้าเขาเข้าไปใกล้กว่านี้ เจียงเฟยเฟย จางเซเวียน JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง